Let's read Swimming การอะไรลูก <Why? S 1> การว่ายน้ำอ่ะครูให้ใช้คำว่าการดูนะการว่ายน้ำอ d นน c <oughs> k อะไรคะอีท <c oughs> e ิ n ง e การอะไรลูก <c oughs> อ่ะการกินหรือการรับประทานเหมือนกันนะลูกอีทิ w ง m m ชชิ e งสวิมม e ิงอีทิ่งอัน i ี g s i n g i n g การอะไรลูกการร้องเพลงได้นะคะ and again reading การอะไรลูกการอ่านอีกแล้วอรายาอรายาบอกว่าเขียนด้วยค่ะอา่านและเขียนค่ะไม่ได้นะอ่านอย่างเดียวลูก Fishing, swimming, eating, singing, reading. Okay, have you finished? Yeah. Yes. Okay. Next. Like what? Again. Watching. Washing. Can I look washing? Watching. And? And? เก่งการ <Yeah. S 1> การเล่น good เก่งแล้วแม่เก่งเริ่มเก่งแล้วแม่วันนี้ห้องหนึ่งเกง่งกฎคุณครูไม่ให้ไปเล่นกิจกรรม throwing some eggs โยนไข่ต่อไป next <Reading. S 1> no no read อะไรคะ riding good riding คืออะไรลูก riding การปันป่นอ่าการปันปนป่นกันขี่นะ riding the horse หิมะอะไรอย่างนี้นะคะ and next คะโอ้มีหลายเสียงลูก d ดอะอะไรลูก drawing drawing คืออะไร drawing คืออะไรการวาดโอเค drawing การวาด เห็นไหมภาษาอังกฤษไม่ยากถ้าได้กลับไปท่องศัพท์วันนี้ถ้ากลับไปท่องวันนี้ทั้งหมดนี่นะโอ้ว oh, very good. เวอร์กูดเลยเก่งมากเลย The last <c oughs> คืออะไรคะ n รีนิงกร,รีนิงคืออะไร,รการทำความสะอาดโอเคมีคำนะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึง่งครั้งหนึง่งเรียบร้อยอย่างลูกเรียบร้อยแล้วนะ i i ช i n g s w i m MING Eating. Eating, singing, singing. reading, reading. washing, paying. paying, riding, doing, cleaning. Dying. Good, ah, madu, number one. I go to the library every day because I write. Like, okay. Line on your notebook number two I like to study art so I like คุณคุณไม่แปลความหมายให้ฟังนะคะฝึกไว้ number one I go to the library every day because oh I'm sorry uh, I change ขอขอแก้คำหน่อยได้ไหคะ ได้ไหมคะขอแก้หน่อยลูกเนื้อเล่นไม่ทราบหรือว่าผิดตรงไหน i ลบรี y ต้องตัวอะไรลูกตัวอาร์นะลูกนะคะตัวอาร์อาร์ b ลบรีโอเค thank you นะคะโอเค thank you Library I go to the library every day because I like number two I like to study art so I like โอเคเอฟ i ินิช no quickly please <c oughs> เอาละว,วันนี้นักเรียนเขียนภาษาอังกฤษเก่งเพราะคุณครูให้เขียนมากวันนี้ฝึกเอาไว,ลว,ว้ลูกภาษาอังกฤษไม่ยาก Okay, number three. Number three. Okay. Yes. Yes. Okay. Number three. My father and I ride. like. Laka dot in the river. blank ครูไม่ใช่คําว่าดอทแล้วต้องใช้คำว,ว่า blank blank หมายถึงช่องว่างแล้วกันพอจะดอทนุ้ยชอบใจเลย my father and I w r i t e blank in the river blank หมายถึงช่องว่างนะลูก number four my mom lies blank in the kitchen ข้อที่3นี่แม่น้ำข้อที่สี่นี่ครัว Number three, my father and I write blank in the river. Number four, my mom lies blank in the kitchen. คำว่า blank ไม่ใช่เป็นคำศัพท์นะลูกความหมายก็คือคำในช่องว่างคำว่าช่องว่างคำว่า blank คูใช้คำว่า blank ไปคูไม่ใช่คำว่า d ด t ดแล้วนะเดี๋ยวนักเรียนดอดมากกว่า โอเค no no yeah. yes it's good no o อ้ yes คือต้องถามปรเมศเลยปรเมศ yes or no yes แม่ปรเมศบอก yes โอเค next การเขียนภาษาอังกฤษบอกแล้วว่าต้องอ่านเป็นประโยคแล้วลงมาเขียนโอเค next number five Tom Rice listening music and l i s e blank a song too Tom Rice listening music and rise blank a song too Number six, every evening, every evening, my family lies blank TV. Number six, every evening, my family lies blank TV. Okay, the student the other uh, I, I, I uh, uh, in I classroom, that hope you โอเคเด็กศิษย์ในอัตตะคลาสก็หวังว่าที่ค l ณจะทำได้ทำได o หวันว่าทุกคนนะคงจะทำไมลูกหาคำเหล่านั้นแล้วมาเติมความหมายง่ายๆลูกๆไม่ยากเลยว้าวเห็นคำเดียวก็ตอบได้แล้วเห็นคำว่าซองก็ได้แล้วเห็นคำว่าทีวีโอเวอ y g กูนอรายายิ้มเลย ได้ค่ะแต่หนูเผลอพูดผ,ผิดประจำเลยโอเค next no ไหนครูบอกโอเค next นี่ตอบว no. ่า no แสดงว่าไม่โอเค I'm not okay because I have not finished เพราะว่าหนูไม่เสร็จค่ะ I like slowly หนูเกียนช้าค่ะ โอเคน็อกซ์ยัสอ่ะนัมเบ r ร์เจ็ I lies blank in the swimming pool นี่คงจะเข้าใจความหมายคำว่า swimming pool swimming pool จะเป็นการลูกเข้าใจไหม swimming pool เข้าใจปะโอ้ oh, วันนี้ใส่บิกินี่เลย swimming pool ตุ้มเลยอ่า mm hmm. uh. อะไรลูกต่อไปนัมเบ r รเจ็ด We like blank football and Number seven, I like blank in the swimming pool. Number eight. We like blank football. Are you okay? No. no. Yes. Meh. I'm glad to hear that you say yes. man. I'm glad to hear that you say yes. Man, you yes. Have you finished? Yeah. yes. i okay. Okay. Number brand i like brand ice cream. i write Oh I'm sorry. I'm sorry. Let me start with it. I don't like look. Okay. I like brand ice cream. My brother Rice. Bring his bicycle on the pick cloud. Number nine, I like. Bring ice cream. Number ten, my brother rice. Bring his bicycle on the pick cloud. ่ะทีนี้มาเรียบร้อยโนไม่ได้ลูกเวลาใกล้หมดแล้วเราต้องมาพร้อมกันแล้ว Uh, yes. อ่า yes h a v e you finish no No yes อ่ yes จะเฉลยเลยไหมลูกเวลาอ่า <c oughs> uh, yes อ่าทีนี้มาพร้อมกันเลยนะนั่นเลยพร้อมกันเลยนะลูกอลู uh, I go to the library every day because I like อะไรลูก I like reading good. I like to study art so I like อะไรลูก drawing อ่าชอบเรียนศิลปะเพราะาดังนั้นถ้าต้องชอบการวาดภาพแน่เลย drawing นะคะต่อไป next my father and I like fishing in the river ชอบตกปลาในแม่น้ำ my mom likes ชอบอะไรลูก คุณแม่ชอบทำไมลูกในครัว cleaning ชอบความสะอาดในครัวนะคะต่อไป number five ทอไลฟ์ listening music and lies singing. singing a song too every evening my family lies <c oughs> อะไรคะชอบทำไมลกูก <c oughs> อ่าดูโทรทัศน์คือ watching TV and number seven so <we> I like so <we> swimming เอ้เมื่อสักครู่นี่คุณครูแก้แล้วไม่ใช่เรอลูกทำไมเหมือนเดิมนะไลฟ์จ like, ะต้องไม่มี S นะลูก I like swimming in the swimming pool number 8 we like e. อะไร e. อะไรคะ e. playing football e. ต่อไป number 9 i like e. อะไรลูก eating e ice cream e. and number 10 my brother likes Riding his bicycle on the playground. Okay. Everybody. Okay, everybody. The student in the classroom and the classroom. Okay. I hope that you enjoy in learning. English ษันให้ทุกคนสุขสนานในการเรียนภาษาอังกฤษในเรื่องของคําว่า Word f u n วันนี้เราจะมีแบบนี้มาให้ทุกครั้งไปวันนี้ is t time to go now ได้เวลาแล้วที่คุณครูจะไปกันนะคะโอเ okay. ค Good bye see you